ตัวเล็กไปครับ โอ้ยระวังครับ ไข่ข้อดีไหมลูกไข่ข้อดีเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวเอกในงานแล้วไม่ใช่นางนางแบบกับนายแบบนะคะ ในวันนี้ อยากเห็นหน้าไหมคะ อยากเห็นหน้าใช่ไหมคะรูปหล่อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องใส่หน้ากากถ่ายก่อนลูกถึงจะดูหล่อ <laughs> เห็นพี่พี่ตากล้องก็ถ่ายอ่าเปิดชมหน้าให้ดูได้ไหมครับ ได้นะครับ ตอนเปิดนี่ต้องมีดนตรีด้วยไหมครับ ไม่ต้อง โอ้โห ถอถอดให้หมดลูกถอดให้หมด ถอดให้หมดลูกหน้ากาก ถอดให้หมด เดี๋ยวต้องถามก่อนชื่ออะไรครับ
หมูสะเต๊ะครับ
อะไรนะลูก เอาอีกตะกี้จริงๆเหรอ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะนะคะ ขายร้านไหนคะ
อะไร
ขายหรือเปล่าลูก อ๋อไม่ได้ขาย ถ้าขายหมูสะเต๊ะนะ ต้องขายดีแน่นอนเลย ถามก่อน ถามก่อนครับอย่าเพิ่งปิดลูกรออยู่ ถามก่อนครับว่าไปฝึกจากไหนฝึกนานหรือยัง
เออฝึกนานครับ
นานยังคะ
นานแล้วครับ
มีมีท่าเด็ดเต้นให้พี่ดูไหมอ่า เอาเอาดนตรีไหมเอาดนตรีไหม ไม่ต้องใช่ไหม เอาท่าเด็ดเต้นให้ดูซิที่ฝึกมาแล้วแบบ ตั้งแต่สั่งสมมา มีท่าเด็ดๆยังไง อ่ะเต้นดูซิ เอาเตรียมนะครับ โอ้ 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 โอ้โห เสียงปรบมือค่ะน้องน้อยของเรา จะทำท่าไมเคิลใช่ไหมครับทำท่าไมเคิลเป็นไหมครับ ทำยังไงลูกท่าไมเคิลแจ็คสันทำยังไง เอาอีก เอาอีก เอาอีกทำมาอีกลูก อยากดูท่าไมเคิลอีกไหม ด้านนู้นไม่เห็นครับ ด้านนู้นอ่ะท่าไมเคิลแจ็คสันทำยังไงลูก ตึ๊บ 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 ขอเสียงปรบมือให้น้องหมูสเต๊ะด้วยค่ะ ครับ เอาไปเลยครับ นี่คือเป็นเซอร์ไพรส์ของงานนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีในสคริปต์